เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบกินมากแล้วจำได้เลยครับว่าเมนูนี้สมัยก่อนเนี่ยคือหากินง่ายมาก แต่ว่าตอนนี้ถ้าอยากกินเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องทำกินเอง หรือว่าแถวบ้านใครที่ยังมีขายเนี่ยถือว่าโชคดีมาก แล้ววันนี้เนี่ยก็เลยนึกอยากกินก็เลยไปหาวิธีการทำมา แต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าเป็นการทำครั้งแรก เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยก็นำตัวไส้อ่อนมาตัดขั้วสีขาวตรงนี้ออกก่อน พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ระหว่างนี้ก็จะมาเริ่มเตรียมตัวไข่ไก่กัน ปรุงรสชาติด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลา หรือว่าถ้าใครชอบรสชาติประมาณไหนเนี่ยก็สามารถปรุงเพิ่มเติมเอาได้ ลืมบอกไปว่าตัวไส้เนี่ยแนะนำให้ล้างด้วยเกลือ น้ำส้มสายชู แล้วก็แป้งมันจะได้ไม่มีกลิ่นคาว พอล้างเสร็จเนี่ยก็นำตัวเชือกมามัดตัวปลายไส้ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กรอกตัวไข่ที่เราตีเอาไว้ลงไปได้เลยครับ ขั้นตอนนี้ใครอยากได้เส้นยาวแค่ไหนเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบเลยเด้อ พอกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็นำตัวเชือกมามัดปิดเอาไว้ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งหรือว่านำไปต้มก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลย แต่ว่าที่นัดไปดูมาเนี่ยเขาใช้วิธีการนึ่ง แนะนำว่าให้ใช้เป็นไฟอ่อนๆเลยนะ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบนี้ ใครรู้ช่วยบอกทีว่าทำไมน้องเขาถึงแตก เป็นเพราะนัดใส่ไข่เยอะเกินไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังเหลือตรงปลายอยู่นิดนึง มีแค่ไหนก็กินแค่นั้น นำไปเสียบไม้แล้วก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยครับ ตอนแรกก็ว่าจะจุดไฟย่างแต่ว่าน้องเขาเหลืออยู่แค่ไม้เดียว ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะไม่ได้กินนานหรือเปล่า แต่ว่ารู้สึกว่าไข่ยัดไส้ย่างไม้นี้คืออร่อยมาก ถ้าใครลองทำแล้วไม่แตกเนี่ยก็คอมเมนต์อวดกันหน่อยเด้อ